อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับแม่ไป๋ที่เพจพีนิดาค่ะ วันนี้ก็จะมาล้างหน้ากันนะคะ ล้างหน้าด้วยเครื่องล้างหน้าพีนิดานี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร เป็นไงบ้างที่ไหน เมื่อวานที่ไหนฝนตกบ้างที่นี่เนี่ยฝนตกแรงมากนะคะ ช่วง5 ทุ่ม ไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็คือจะใช้อ่างล้างหน้ามาล้างหน้ากล้องเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ ล้างหน้าให้เปียกก่อน เราก็จะใช้โฟมล้างหน้านะ โฟมล้างหน้าก็สีเหลือง อันนี้ก็สีเหลือง โอ้โห เหลืองไปหมดละ สีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย สีของพระราชานะจ๊ะ ต้องค่อยๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำโดนกล้อง จากนั้นก็บีบโฟมล้างหน้าไปบนมือแล้วก็ตีฟองจ้ะ ยิ่งตีฟองเยอะก็ยิ่งดีนะ ลูบให้ฟอง เต็มหน้าแบบนี้นะ แล้วก็เอาเครื่องมา จุ่มน้ำให้มันเปียกๆหมาดๆ แล้วก็ลูบโฟมล้างหน้าให้เปียกตรงเนื้อซิลิโคนนี่นะ ล้างมือแป๊บนึง อันนี้ก็มาในแบบชุดนอนเลย เวลานอนชอบใส่เสื้อยืดธรรมดานี่แหละ รู้สึกแบบสบายดีอะไร เช็ดมือแป๊บ นี่นะคะ กดเครื่องค่ะ แล้วก็หมุนหมุนวนๆไปบนทั่วใบหน้าด้วยความเบามือนะจ๊ะ เห็นไหม อุ้ยผ่อนคลาย ซิลิโคนเนื้อนุ่มมากนะคะ สวัสดีใครเข้ามาแล้ว ทักทายกันได้นะคะ วันนี้มาล้างหน้ากันจ้า เห็นไหม เครื่องจะแบบทำงานแล้วก็แค่หมุนหมุนวนๆแบบนี้เห็นไหม ซอกซอนหน้าได้ดีเชียว เครื่องนี้กันน้ำด้วยนะ แล้วก็เนื้อซิลิโคนนุ่มมาก แล้วก็ สามารถใช้ได้แบบ เกือบทุกสภาพผิวหน้าเนาะ ไม่ว่าจะหน้ามัน หน้าแห้ง หน้าแบบสิวเยอะอะไรเงี้ย แล้วมันแบบขจัดสิวเสี้ยนออกดีมากเลยนะทุกคน ชอบมากเวลาล้างนี่แบบฟินอะ แถมยังนวดกระชับได้นะ สามารถใช้ได้ทั้งสองหน้านะ ด้านหน้าเนี่ยใช้ล้างทำความสะอาดหน้า ด้านหลังเนี่ยก็คือนวดกระตุ้นใบหน้านะคะ นวดยกกระชับได้ด้วยอะ หน้าผากด้วยจ้า สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นทักทายกันได้นะ ของหัวใจรัวๆด้วยจ้า มาล้างหน้ากันตอนเช้าๆแบบนี้ ใส่ฟิลเตอร์ดอกไม้ด้วยนะ จะได้แบบสดชื่นยับยับอะรับยามเช้านะ <laughs> พูดเร็วไปหน่อย เฮ้ยฟินมากอะ ต้องมีนะจ๊ะ ต้องมี แต่หากใครเป็นคนผิวแพ้ง่ายเนาะ ก็ควรที่จะแบบ ใช้โฟมเยอะๆ ตีฟองเยอะๆ แล้วก็ มันจะได้แบบไม่เสียดสีกันหน้าเยอะเกินเนาะ ไม่งั้นอาจจะเกิดการระคายเคืองได้เนาะ แต่สำหรับแม่ไป๋นะคะ เป็นคนผิวหน้าแห้ง สิวเซียนเยอะ แต่พอใช้เจ้าเครื่องนี้รู้สึกว่าเอ้ย สิวเซียนแบบหลุดดีมาก เราสามารถล้างวนๆๆๆจนครบ3นาทีก็ได้ คือเครื่องนี้จะทำงานได้3นาทีเนาะ พอ3นาทีปุ๊บมันก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ ถ้าเพื่อนๆก็อยากจะล้างหน้าต่อก็สามารถกดล้างหน้าต่อ ได้นะ เนี่ยตั้งแต่ได้มาเนี่ยยังไม่เคยชาร์จแบตเลยเนี่ย คือทำงานได้นานมากอะ่ะ ไม่งั้นก็ใช้ด้านหลังด้วยนะ เปียกน้ำนิดหน่อย กันน้ำดีมาก นวดกระชับจ้า ยกกระชับ นวดขึ้นไปหน้าจะได้แบบวีนะ แหมใครมาแอบมองไม่ให้หัวใจเลย ไม่คอมเมนต์ทักทายเลยเนาะ หยุดทำงานละ กดต่อ ทำงานต่อ เห็นไหมทำงานครบ3นาทีมันก็จะหยุด แล้วก็ถ้าใครอยากจะใช้งานต่อก็กดใช้งานต่อได้เห็นไหม นวดยกกระชับ น่าจะได้แบบกระชับดูอ่อนเยาว์ แถมยังมีคลื่นแบบความถี่ที่สามารถช่วยทำให้ริ้วรอยตื้นขึ้นอีกด้วยนะ ยิ่งใช้หน้าก็ยิ่งเด็ก ยิ่งใช้หน้าก็ยิ่งขาวกระจ่างใสขึ้น เห็นปะ เลิศมาก อาทิตย์แรกนะใช้แค่หน้า รู้สึกว่าหน้าขาวกว่าคอเยอะเลย หลังๆก็เลยใช้หน้าเสร็จก็ต้องใช้คอด้วยเนี่ยนะ ใช้เสร็จก็ลงคออย่างนี้ด้วย เลิศเลิศเลิศ แต่ว่าคอยังไม่ได้เปียกน้ำเนาะ มันก็เลยแบบฝืดๆนิดนึง เมื่อเรียบร้อยก็ล้าง ล้างแล้วก็ตั้งทิ้งไว้เฉยๆ แล้วก็ขออนุญาตล้างหน้านะ กลัวมันเปียกกล้องเนาะ เห็นไหม รู้สึกว่าหน้านุ่มมาก แล้วก็ตรงเนี้ยปกติเราลูบอย่างเงี้ยมันจะฝืดๆ เพราะว่ามันมีอะไรนะ มีสิวเซียนเยอะ แต่ว่าพอล้างหน้าเสร็จรู้สึกแบบลื่นๆนุ่มๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นการล้างหน้าที่แบบรู้สึกผ่อนคลายหน้าสะอาดหมดจด แล้วก็เฮ้ยดีมากเลิศมากเลยนะคะ วันนี้หยุดอะส่งลูกไปเรียนปุ๊บมาล้างหน้าเสร็จ เดี๋ยวก็ขอตัวไปอาบน้ำไปแต่งตัว เดี๋ยวค่อยแต่งตัวสวยๆมาไลฟ์สดมา วันนี้มาดูว่าจะมีประเด็นอะไรมาแบบแบ่งปันให้เพื่อนๆ ให้ตัวแทนให้ทุกคนที่ติดตามเพจนี้ได้ดูกันอีกนะคะ ไปแล้วจ้า วันนี้มาล้างหน้าแค่นี้ไปละ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เปียกเลยเสื้อ